ออกมาแต่เจ็ดโมงยี่สิบสอง เจ็ดโมงยี่สิบสองตอนนี้ เก้าโมง มีผู้โดยสาร เด้งขึ้นมาสามสิบห้าบาทที แล้วก็กดยกเลิก ก็สรุปแล้วออกมาเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงเก้าโมงชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่ง ยังไม่ได้ผู้โดยสารสักคนนะ น่าจะเป็นวันอาทิตย์ด้วยแหละวันนี้ เอาครับวันนี้เอาไปดูกันว่าวันนี้จะได้สักกี่คน ลุยกันช่วงเช้านะครับ แล้วประมาณ เที่ยงเที่ยง ก็กลับบ้านไปนอนแล้วช่วงเย็นลุยต่ออีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นวันเสาร์นี่น่าจะได้อยู่นะสักสองสามคนแล้วล่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คนเขาก็พักผ่อนนะครับไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน อ่ะแวะเข้าเมืองทองอีกทีนะครับ ไป ดูว่าจะมีคนไหม แต่วันนี้ รู้สึกว่าจะเงียบเกิน <laughs> นี่น้ำมันเมื่อกี้เติมไปร้อยหนึ่งตอนนี้วิ่งไปวิ่งมาจนแบบว่า น้ำมันลดไปขีดนะ ยังไม่ได้ผู้โดยสาร น้ำมันลงไปขีดนึงแล้วฮะยังไม่ได้ผู้โดยสารสักคนเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปวนข้างในนะ ตรงนี้จะเป็นตึก เงียบอ่ะไม่มีเลยฮะ เดี๋ยวเราวนกลับออกไปตรง เส้นเลียบคลองนะ เลียบคลองประปาแล้วก็ออกไปแจ้งวัฒนะ แล้วก็ไปยิงไปตรง ห้าแยกปากเกร็ด แล้วก็ข้ามสะพานพระรามสี่ ไปทางบ้านเราหน่อยราชพฤกษ์ ได้ได้ มาขับรถเล่นที่เมืองทองครับ เข้าไปเรียบคลอง วันอาทิตย์เงียบสนิท เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ ไม่เด้งมาสักคนนะ ไปไป ไปเลยอย่าซีเรียส ขับรถวนจนปวดตูดแล้ว เก็บคลองประปาไป